พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน
ยี่สิบ ปีของการจากไปของพุ่มพวงที่แฟนๆ ไม่เคยลืม โดยเฉพาะวันที่ สิบสาม มิถุนายน ที่มีการจัดงานรำลึกที่วัดทับกระดาน ล่าสุดเมื่อพ่อไกรสรกับลูกเพชรมีปัญหา จึงได้แยกไปจัดงานเองที่วัดภาษีในกรุงเทพ และล่าสุดปีนี้ได้มีงานระลึกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งงาน โดยไกรสรแสงอนันต์ กับโปรเจกต์ยักษ์ที่จะสร้างสวนศิลปินในวัดวรจันทร์ จังหวัดสุพรรณบุรี
ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
ฟังกี่ทีก็ขนลุกนะครับสำหรับบทเพลงของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับศิลปินที่มีคนรักมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีคำคอรหามีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับวันนี้ห้าเช้าข่าวดีเราคุยกับคุณไกรสรแสงอนันต์นะครับอดีตสามีคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คุณสรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอ็มครับ
สวัสดีค่ะคุณอาคะ
คุณลุงน้ำครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ ปีนี้เนี่ยเรียกว่ายิ่งใหญ่ทีเดียวเพราะว่าครบรอบ ยี่สิบ ปีการจากไปของพี่พึ่งนะคะแต่ว่าที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการจัดงานถึง
ครับ
สาม ที่ในส่วนของคุณอาไกรสรไปจัดที่วัดวรจันทร์ที่สุพรรณใช่ไหมคะแต่เห็นว่าภายหลังการจัดงานเนี่ยมีโปรเจกต์ยักษ์ก็คือจะจัดสวนศิลปิน
ครับ
อยากจะให้คุณอาเนี่ยเท้าความความเป็นมาถึงสวนตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วตั้งแต่ปีแรกนะครับ จนถึง สิบเก้า ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ไม่ได้จัดกันแค่สุพรรณบุรี
ค่ะ
ทั่วประเทศเขาก็จัดกันนะครับ
ค่ะ
ใครรำลึกถึงพุ่มพวง ทุกคนรักพุ่มพวงก็มีสิทธิ์ที่จะจัดได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็ดดีใจด้วยซ้ำไปว่า ถ้าหากว่า จัดครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยิ่งทำให้พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยอยู่กับประชาชนตลอด
อืม ทั่วประเทศเลย
ไป
อืม
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
มาพูดถึงสวนศิลปิน และทำถามว่าทำไมถึงมาจัดที่วัดวรจันทร์แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เมื่อคืนนี้เป็นงานวันสุดท้ายจบสิ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
งานพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดวรจันทร์ ขอบพระคุณอย่างมากสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
เริ่มจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
มีความคิดว่าวัดวรจันทร์แห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองสุพรรณ
ค่ะ
ครับ
เลยมีหนังสือไปถึงศิลปิน จังหวัดสุพรรณเกือบจะทุกท่านนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าจะสร้างวัดวรจันทร์แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสุพรรณบุรี
สวนศิลปินก็จะมีรูปปั้น
ค่ะ
ถูกต้อง
ศิลปินคนตาง
ผล่งานของศิลปินต่างๆแต่
ที่เป็นเลือดสุพรรณทั้งหมด
ๆอืม
ต้องเป็นชาวสุพรรณ
ค่ะ อืม
นะครับ
ที่ผมนึกออกในรุ่นผมนะตูนบอดี้สแลม
ครับ อ่ะ
อ่า
อืมก็จะมีด้วยอยู่ในนั้น
แอดคาราบาว
<coughs> ค่ะ
ครับ
ถ้ารุ่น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 อา
ครับ
รุ่นพ่ออาไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ค่ะ อ๋อ
อืม
สังทองศรีใสซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณสุรชัยสมบัติเจริญ
อืม
หลายหลายท่านหลายท่านหลายท่านนะครับ
หลายท่านเลย ค่ะ
อืม
ที่จะจัดแห่งนี้ ที่ที่วัดวรจันทร์แห่งนี้ทางจังหวัดก็มีหนังสือส่งไปถึงหลายๆท่าน
ครับ
ก็บางท่านเหมือนกับคุณตูนกับคุณแอดคาราบาวก็ตอบรับมาแล้วว่ายินดีเพราะ
อ่า
ค่ะ
สวนศิลปินแห่งนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาศิลปินที่เสียชีวิตไปอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อืม
ครับ
มีชีวิตอยู่ก็ได้ จากไปแล้วก็ได้
อืมครับผมก็เป็นสวนที่หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นผลงานกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง
ครับ ครับ
เรื่องแรกคือเหมือนว่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อลูกแยกกันจัดงานไปแล้วคนก็สงสัยว่าตกลงสมานกันไม่ติดแล้วหรอ
<laughs> โอเคคุณเอ็มประชาชนที่รักคุณลุงน้ำนะครับ
ยังไงดีครับเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะแยกกันจัดผมเพิ่งจัดครั้งแรกปีนี้คุณอาเพิ่ง
ครับ
อืม
จัดครั้งแรกปีนี้นะครับสิบเก้าปีที่ผ่านมาก็มีคนจัดไปก็ยินดีด้วย
ค่ะ
เชิญมาก็ไปร่วมด้วย มีความยินดีอย่างมากที่ใครจัดพุ่มพวงดวงจันทร์ ลูกเพชรน้องเพชรเขาก็ไปจัดที่วัด ของเขาที่
ภาษีใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
สักปีสักปีสองปีมานี้
ค่ะ
นะครับผมเองเพิ่งจะมาเริ่มปีแรก มันครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
ความจริงแล้ว
อืม
สิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งสาเหตุจริงๆที่จัดงานนี้ขึ้นมาเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงนั่นแหละไม่เคยลืมพุ่มพวงดวงจันทร์เลย
ค่ะ
อืม
คิดว่าเออคนอื่นเขายังไม่ลืมอ่ะรักคุณพึ่งผมเอง ในฐานะอดีตสามีนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้แฟนเพลงผิดหวังไม่ได้
อืม
อืมครับ
ก็อยากจะทำอ่าเป็นการรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ประมาณนี้แค่นี้ความคิดมีแค่นี้เอง
ซึ่ง ค่ะพอจบงานเมื่อค่ำคืนคืนที่แล้วนี่คือเป็นวันสุดท้ายก็จะมีการสร้างสวนอย่างที่คุณอาไกรสรบอกไป
สุดท้ายครับผม หลังจากนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปอีกประมาณ สามถึงหก เดือน
ค่ะ
จะมีหุ่น ของพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
แล้วก็ไปสร้างที่วัดวรจันทร์แห่งนี้ ทางเจ้าอาวาสนะครับพระคุณท่าน โอ้เป็นพระที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มอบที่คือมันมีที่ประมาณร้อยกว่าไร่ในในหลังวัดวรจันทร์วัดพร้าวเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็พุ่มพวงดวงจันทร์ได้คนแรกก็ไปเลือกเอาเลยว่า
อืม
จะสร้างตรงนี้อ่า
จะตั้งตรงไหนค่ะ
คุณตูนคุณแอด คุณศิลปินต่างๆ
เลือกเอาได้เลย
ไปเลือกเอาเลยไปเลือกเอาเลย
ค่ะเห็นคุณอาบอกว่าจะทำเป็นลักษณะเหมือนต่างประเทศด้วยคือ
อืม
ครับ
มีเป็นหูฟังให้ฟังไปพร้อมๆกับชมรูปปั้น
อ่ามาถึงปั๊บมันจะมีเพลงของศิลปินแต่ละท่านเข้าไปเสียบปั๊บจะฟังเพลงไหน
อ๋อเหรอครับ อืม
ค่ะ
ประวัติศิลปินคนนี้นักร้องคนนี้เป็นยัง้ไง
โอ อืม
ก็จะกล่าวถึงกันมาตลอดเวลา
อืม อย่างผมนี่แฟนพี่ตูนนี่ก็ไปฟังเพลงที่พี่ตูนร้อง
อ่าน
อืม
ได้เลย
ครับผม
มีอีกคำถามหนึ่งเรื่องของหุ่นพี่พุ่มพวงเนี่ยนะครับหลายคนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปั้นรูปออกมามันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ไม่ไม่รำลึกถึงพี่พุ่มพวงเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
จะออกมาเหมือนไหมครับเนี่ยรอบนี้ครับ
ครับ ก็นี่แหละครับ คือมันก็ที่ผ่านๆมาก็เห็นไปหลายหุ่นหลายหลายที่แล้วนะครับ ก็สะท้อนว่าสร้างทั้งทีเนี่ยทำไมไม่ให้เหมือนเลย ผมก็คราวเนี้ย ผมก็บอกกับท่านผู้ว่ากับผู้เกี่ยวข้องผู้ใหญ่หลายๆท่าน จะใช้งบประมาณเท่าไหร่เรามีเวลาอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรขอให้ได้เหมือนที่สุด
ค่ะ
อืม
เป็นพอ
คือใจเย็นๆไม่ต้อง
อืม
ครับผมครับผมเอาศิลปเอาเอาประติมากรที่มีความสามารถ
รีบทำ อืม
ในการสร้างจะเป็น ทองเหลืองจะเป็นเรซินจะเป็นไฟเบอร์หรือจะเป็น หุ่นขี้ผึ้งอะไรก็แล้วแต่เรามาประชุมกันว่า จะตัดสินใจว่าจะทำแบบไหนดีแต่ว่าขอให้ได้เหมือนที่สุดสักสักครั้ง
ค่ะ
อืม
หนึ่งเถอะ
ให้เหมือนพี่ผึ้งที่สุดแล้วงบประมาณตรงนี้มาจากไหนคะคุณอา
ครับผม จากเมื่อคืนก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะบอกกับแฟนเพลงทั่วประเทศ
ค่ะ
ใครจะร่วม สร้างหุ่นพุ่มพวง
อืม
และผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตอนนี้ก็เตรียมพร้อมทุกคนหลายฝ่าย จะมาร่วมกัน
ค่ะ
และมีเวลาหกเดือนครับผม
อืม ครับผมเห็น
ค่ะ ด้วยความเคาร อืม ด้วยความเคารพนะคะ
ตามข่าวเนี่ยมีบอกว่าถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเริ่มขาดทุนแล้วเนี่ยอันนี้จริงไม่จริงยังไงบ้างอะครับ
อืม
เป็นการจัดงานครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงแล้วก็ เป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่ได้เก็บบัตรไม่ได้เก็บอะไรสปอนเซอร์ก็ยังไม่มีเพราะนั้น
ครับ
อืมอืม
รายจ่ายมากกว่ารายรับมันก็เริ่มมันก็ขาดทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เผอิญว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องช่วยกัน
อืม
ก็ทำให้งานประสบความสำเร็จแล้วก็จบไปอย่างอย่างราบรื่นเมื่อคืน
อืม
สวยงามเลย
นี้ครับผม
คุณอา
อืม
สวยงาม
คะด้วยความเคารพนะคะ พอมีเรื่องของตัวเงินมาเกี่ยวข้องแน่นอนว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีก็มีคนโจมตีคุณอาตลอดเลยว่าอาจจะมีการหากิน
ครับ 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 ครับ
กับเอ่อพี่ผึ้งซึ่งล่วงลับไปแล้วตรงนี้คุณอาจะว่าอย่างไรคะ
ครับ ครับ ชี้แจงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ความจริงแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย เป็นศิลปินคนเดียวที่หลังจากเสียชีวิตไปแล้วแล้วคนอยู่เนี่ยคนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ว่าญาติพี่น้องไม่ว่าผมไม่ว่าใครก็ตาม ก็ยังหากินกับพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ตลอดเวลาเพราะเป็น
ค่ะ
พึ่งเป็นผู้ให้
อืม
อืม
มีแต่ให้อย่างเดียว
อันนี้ก็พูดตามตรงเลย
ค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืมอืม
อืม
แต่นั่นแหละสิบเก้าปีที่ผ่านมา อาไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยนะ
ค่ะ
ไปอยู่เมืองนอกพาเพชรไปเรียนเมืองนอกมาหกปีเพิ่งกลับมาอยู่เมืองไทยประมาณหกปีกว่า ก็ไม่เคยจัดงานไม่เคยเอาพุ่มพวงมามาหากินเลย
อืม ค่ะ
มาปีนี้อยากจะจัดเป็นงานที่ระลึกพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ
อืม
ยี่สิบ ปีให้มันสมเกียรติกับที่แฟนเพลง คิดถึง
อืม
ก็จะจัดขึ้นมาเป็นปีแรกของของอาเท่านั้น
อืม
ค่ะค่ะก็คือ
เอง ครับ
อืม
เป็นการให้ของขวัญ
ครับ
ครับผม
คืนกับพี่ผึ้งนะคะ
ครับ
อยากจะเข้าเรื่องความรักของคุณอากับพี่ผึ้ง
อืม
ถึงแม้ว่าจากไปเนี่ยเชื่อว่าคุณอาก็คงยังคิดถึงพี่ผึ้ง คิดถึงบ่อยแค่ไหนคะ
ถ้าจะพูด ไม่ได้ โกหกไม่ได้ นั่นเลยก็คือตลอดเวลาทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีวันไหนที่ไม่เคยคิดถึงเลย
อืม
พอตื่นขึ้นมาก็รูป คุณผึ้งเต็มบ้าน
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ที่บ้านนะครับก็ยังเป็น พุ่มพวงดวงจันทร์อยู่
ก็ยังมีรูปมีทุก
อืม
ครับผม
อย่างอยู่นะคะ
ครับผมเพราะว่าเรา
ครับ
อืม
เนี่ยในมุมของทำงานข่าวเราก็พูดถึงการจัดงานอะไรแต่ว่าในฐานะของพี่ไกรสรคือว่า ผ่านมา ยี่สิบ ปีครบรอบ ยี่สิบ ปีที่ภรรยาเนี่ยจากไปด้วย
ครับ
อืม
ย้อนกลับไปในตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีเหตุการณ์การไหนบ้างไหมครับที่เรา รำลึกถึงเสมอแล้วก็จำได้ติดตาเลยครับ
ตอนที่ มีชีวิตอยู่ก็คือตอนเดินสาย เดินเดินสายหมายถึงว่าร้องเพลง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอะไรก็ตามปกติเนี่ย งานจะมีคอนเสิร์ตจะมีตอนเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เล่นอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีใกล้ๆตื่นมาคุณพึ่งก็จะล้ออนอนตื่นสายๆใช่ไหมครับทานอาหารกันแล้วก็ตอนเย็นเตรียมตัวไปงานกัน คือมันเป็นรูทีนกิจวัตรประจำวันเลยผมต้องขับรถไปส่งคุณพึ่ง ถ้าลูกเกิดมาเอาลูกไปด้วยเป็นประจำเป็นประจำอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่พอหลังจากที่คุณพึ่งเสียวันแรกปั๊บมานั่งตัวเอง เราตกงานแล้วเหรอคิดอย่างนี้นะวันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเหรอ
ค่ะ คืองานของเราคือโชเฟอร์รับส่งพี่พึ่งตลอด
เออประมาณนั้นความรู้สึกว่าเอ๊ะนั่งอยู่วันนี้เราไม่ได้ไปคอนเสิร์ตไม่ได้ไปส่งพึ่งร้องเพลงแล้วเหรอ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
เนี่ยทำไมย้อนทุกวันนี้ก็ยังย้อนย้อนกลับไปว่าเออตอนนั้นน่ามีความสุขมากนะ
อืม
อืม
ได้ส่งคุณพึ่งไปร้องเพลงเสร็จแล้วกลับมานอนผมขับรถกลับมาให้เขานอนในรถตลอดเวลาตื่นสายๆผมไปส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าเองอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืมครับผม
มันก็มีความสุขดีแล้วก็เป็นความทรงจำที่ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่
อืม
อืมเวลา
ค่ะฟังอย่างนี้คุณผู้ชมก็คงคิดภาพออกนะคะแต่ว่ามีคำพูดไหนที่พี่พึ่งพูดกับคุณอา
ครับ
แล้วแบบคุณอานึกถึงเสมอเวลาที่ท้อหรือว่าเจอปัญหาใดๆ
คุณพึ่งเป็นคนที่รักผมมากนะ <coughs> เวลาท้อหรือเวลาแต่ความจริงเนี่ยผมจะเป็นคนให้กำลังใจพึ่งมากกว่าตลอดเวลาแต่ถ้าเมื่อผม
ค่ะ
มีเกิดอาการท้อขึ้นมาคุณพึ่งจะบอกว่า พี่หนูรักพี่นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อื
คำสั้นๆ
ประมาณนี้คำนี้ตลอดเวลา
ม เรียบง่ายแต่มีความหมายมากนะ
อืม
โอ้โหจำ
ครับ
ค่ะ
มาตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อืมครับผมช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เพลงไหนที่ร้อง ให้กันบ่อยๆแล้วเพลงไหนที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับเพลงของพี่พุ่มพวงอะครับ
ความจริงเพลงพุ่มพวงเนี่ย ดังทุกเพลง
ครับ
มีความหมายทุกเพลง
ค่ะ
ครูเพลงแต่งให้พุ่มพวงร้องนี่ อัจฉริยะ
อืม
อืม
พุ่มพวงถ่ายทอด ด้วยอารมณ์ ที่สุดยอดนะครับ
ค่ะ
ความจริงชอบทุกเพลงแต่ก็มีอยู่เพลงสองเพลงที่ว่าที่ว่าพิเศษนะครับมันก็ว่าเพลงกว่าจะเป็นดาว
ค่ะ
อืม
รักแล้วอย่าลืม
อืม
แล้วมาตอนหลังๆก็เพลงไวๆหนูไม่รู้ ฉันเปล่านาเข้ามาเองอะไรประมาณนี้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดครับ
ค่ะอ่า หลากหลายสไตล์ที่คุณอาชอบนะคะ
ครับ ครับ
เชื่อว่าด้วยความที่พี่พึ่งเนี่ยเป็นผู้ให้มาโดยตลอดทุกวันนี้เนี่ยพี่พึ่งน่าจะเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์
อืม
ครับ
ถ้าทุกวันนี้พี่พึ่งมีโอกาสได้ฟังสิ่งที่คุณอาไกรสรพูดอยู่ อยากจะบอกอะไรกับพี่พึ่งคะ
ยี่สิบปีมันเหมือนยี่สิบวันจริงๆนะ
ค่ะ
มันผ่านไปเร็วมากแต่ก็นั่นแหละมันก็มันมันมันยังเหมือนกับ เร็วๆนี้เองอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคิดตลอดเวลาคิดอยู่เสมอว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอขอให้เป็นคู่ชีวิตกับ หนูตลอดเวลาตลอดไปทุกชาติ
อืม
อืมครับผมเป็นสิ่งที่อยู่ในใจ
ครับ
อย่างหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยเหมือนเป็นห่วงแล้วก็คิดแทนคือว่าในใจของพี่พุ่มพวงอาจจะอยากเห็นภาพที่ อาไกรสรกับลูกเพชรกลับมารักกันปรองดองการพูดคุยกันอย่างดีเนี่ย
ปรองดองอืม ค่ะเป็นไปได้ไหมคะคุณอา
<laughs> หัวอกของความ เป็นพ่อนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องรอลูกอยู่ดียังไงก็ลูกของเราจะโตไปแค่ไหนผมก็ยังเห็น
ค่ะ
ลูกชาย บ่อยๆที่ผมเรียกนะฮะ
ค่ะ
เพชรนี่แหละก็จะเป็นลูกที่น่ารักของผมตลอดเวลาผมจะจดจำแต่สิ่งดีๆของลูกไว้อย่างเดียว
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่ไม่ดี
อืม
สิ่งที่เขาทำไปโดยไม่รู้ตัวผมลืมไปหมด
อืม
ให้ลืมให้เร็วที่สุด
อืม อืม
แล้วชีวิตผมจะมีความสุขแล้วก็ให้อภัยลูกตลอดเวลา
ค่ะ
ครับผม
รอวันกลับมาของลูก
เฝ้ารออยู่ทุกวัน
อืม
ครับผม
ครับผมถ้าเห็นภาพบรรยากาศดีๆยังไงเนี่ยบอกเราได้เต็มที่นะครับเราอยากเฝ้ารอที่จะเห็นภาพที่
ได้ครับ ครับ
คาดว่าหลายๆคนแฟนๆของพี่พุ่มพวงดวงจันทร์ก็เฝ้ารอที่จะเห็นอยู่เช่นกัน
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาบอกข่าวดีๆนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยก็ยังติดตราตรึงใจอยู่นะครับขอบคุณมากครับผม
โอเคเวลาครับครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณอาค่ะ
ครับยินดีครับคุณเอมครับคุณน้ำครับสวัสดี